ออกห้าง เจ็ดแสนห้าหมื่น มือสองจะเท่าไหร่ ไปดูกัน คันนี้ราคาดีที่สุดในตลาดเลยนะ แล้วก็ได้เป็นตัว minor change เรียบร้อยแล้ว แล้วยังไม่พอนะครับ คันนี้ได้เกียร์ออโต้นะ กับคันนี้เลย Toyota Revo สองจุดสี่ E เกียร์ออโต้ Prerunner ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ minor change เนี่ยสิ่งที่ดูด้านหน้านะครับ จะหล่อขึ้นหน้านี้เขาเรียกว่าหน้า Rocco กระจังหน้าเนี่ยจะได้ใหญ่ๆดำๆเป็น high gloss แบบนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยมีคิ้วชิ้นหนึ่งที่ติดที่ฝากระโปรงนะเป็นสัญลักษณ์ล้อแม็กเนี่ยได้ขอบสิบเจ็ดจากโรงงานมาเลยนะ แล้วก็คันนี้เป็นตัว Prerunner นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นรถยกสูง อย่างตอนนี้ที่ภาคเหนือเนี่ยมีน้ำท่วมหลายจังหวัดเลยนะ ถ้าเกิดเราใช้คันนี้เราก็ลุยได้สบายใจกว่า เพราะถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยผมว่าคงเสียวๆว่าจะรอดไหมคันนี้เจ้าของเก่าเขาติด Carryboy มาให้แล้วนะ Carryboy อย่างเดียวเนี่ยสองหมื่นกว่าบาทแล้วนะ แล้วก็ตัวสูงเนี่ยมีบันไดหลังมาขึ้นให้แบบนี้นะ รถที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับเรามีการถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองเครื่องกรองแอร์กรองอากาศให้ทุกคันนะครับเพื่อที่จะลูกค้าได้รถที่สมบูรณ์ที่สุดภายในในตกแต่งเป็นโทนสีดำนะครับเบาะเป็นเบาะผ้าพวงมาลัยแบบ multifunction เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ที่ผมบอกนะผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับได้คันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวถามทุกคนหน่อยว่ารถกระบะแคปยกสูงแบบนี้ระหว่างเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาทุกคนชอบเกียร์แบบไหนมากกว่ากันคันนี้ราคาค่าตัวเป็นแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทประหยัดกว่าป้ายแดงไปแล้วถึง สามแสน บาทผมบอกเลยละคันนี้ราคาดีที่สุดในตลาดใครสนใจรถตัวจริงนะเรามีสองสาขามีที่ชลบุรีนะครับแล้วก็มีที่สมุทรปราการสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้